สวัสดีครับร้าน Patanasin นะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบนะฮะเครื่องตัดหญ้านะครับ ไร้สายนะฮะ21 โวลต์นะครับของแบรนด์ CGS นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันนะครับ ตัวใบนะครับของเครื่องตัวนี้นะครับจะสามารถใส่กับพวก ใบเหล็กนะครับได้ทุกแบบนะครับจะเป็นใบเหล็กทรงแบบนี้นะครับหรือจะเป็นทรงมะละกอนะฮะหรือจะเป็น จานเอ็นนะครับก็สามารถนำมาใส่กับเครื่องตัวนี้ได้นะฮะ ก็รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับที่เขาให้มานะครับในชุดจะเป็นแบตเตอรี่ 21 โวลต์นะครับ 6.0 แอมป์นะครับก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะฮะให้มาด้วยกันนะครับ2ก้อนเลยนะฮะสำหรับ ชุดเครื่องตัดหญ้าชุดนี้นะครับก็ใช้กันจุกๆไปเลยนะฮะมีแท่นชาร์จให้ด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอาแท่นชาร์จมาให้ดูนะฮะก็สามารถใส่กับแบตได้อีกหลายยี่ห้อนะครับก็ในเบื้องต้นนะฮะมีแบรนด์ไหนบ้างที่สามารถนำมา ใช้กับเครื่องตัวนี้ได้นะครับใครที่มี แบตรุ่นต่างๆนะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงตอนนี้ก็สามารถนำมาใช้กับเครื่องตัวนี้ได้นะครับแบตมากิต้านะฮะสามารถ นำมาใส่กับเครื่องตัวนี้ได้นะฮะ แบตของปัมกินนะครับ ใส่ได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็นแบตเตอรี่ของโรเวลนะฮะก็สามารถใส่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันใส่ได้จริงไหมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับของแบรนด์โรเวลนะครับ ใส่ได้นะครับ ใครที่มีแบตแบรนด์พวกนี้อยู่นะครับก็ สามารถ นำมาเป็นอะไหล่แบตเตอรี่เพิ่มได้นะครับ ปั๊มกินนะครับใส่ได้นะฮะ หรือจะเป็นมากิต้านะครับ ก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ ใครที่มีแบต เครื่องนะครับแบรนด์เหล่านี้นะครับก็สามารถนำมา ใช้กับเครื่องตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเขานะฮะว่า1ก้อนเนี่ยมันตัดได้กี่นาทีนะครับมันตัดหญ้าได้พื้นที่ขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันว่าแบตเตอรี่นะครับของเขาเนี่ยที่ให้มานะครับของ CGS เนี่ย21 โวลต์ 6 แอมป์เนี่ยมันจะตัดได้กี่นาทีนะครับและ จะตัดได้พื้นที่ประมาณไหนนะครับแบต1ก้อนนะฮะก็ในชุดจะมี2ก้อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดแบบต่อเนื่องให้ดูกันเลยนะครับว่าพื้นที่การตัดนะครับมันจะตัดได้เยอะไหมนะครับต่อแบตเตอรี่1ก้อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะฮะ ก็นะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้เดี๋ยวน้องแพนกล้องไปดูนะครับ อันนี้แบตยังไม่หมดนะ อันนี้ลองให้ดู ตัวผมเองเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ น่าจะเกือบๆน่าจะประมาณ 20 เมตรได้แล้วครับ จากรถที่ผมเริ่มตัดนะครับ มาจนถึงจุดเนี้ย น่าจะมี 20 เมตรบวกๆแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับยังไม่หมดนะฮะก็ ถือว่า ใช้คุ้มอยู่นะสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ ใครที่ไม่อยากมานั่งสตาร์ทนะครับ ตัว เครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องไร้สายนะครับ ยุคใหม่นะครับ ก็ เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แบตเตอรี่1ก้อนก็ให้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะฮะก็ในชุดนี้ให้มาถึง2ก้อนนะครับ ผมว่าน่าจะมี เป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับสำหรับ การตัดนะฮะเดี๋ยวผม ขอพักเบรกนะครับ มาพูดคุยกันก่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาตัดกันต่อนะครับแบตเตอรี่ยังมีอยู่นะฮะผมว่าน่าจะได้ใช้ได้อีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะ ก็คนตัดเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ แต่ตัวเครื่องยังไหวอยู่นะฮะ โอ้ตัดจนเหนื่อยครับสำหรับแบตเตอรี่1ก้อนนะฮะของเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับ เอาตรงๆผมก็ว่า รู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่นะครับสำหรับ เครื่องตัดหญ้าไร้สายนะครับที่ ไม่คิดว่ามันจะใช้ได้นานขนาดนี้นะครับกับแบตเตอรี่ เพียงแค่ก้อนเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมาตัดต่อนะครับ อย่าให้แบตหมดเร็วๆตอนนี้ขอตัดจนเหนื่อยนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะ ก็30 เมตรได้แล้วครับ แบตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ ก็ถือว่า ค่อนข้างคุ้มค่านะครับจริงๆผมอยากลงไปตัดข้างล่างนี้ด้วยนะแต่ มันชันเกินนะครับมันลงไปตัดไม่ได้นะฮะก็ เดี๋ยวเราไปต่อ มุมอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อฝั่งนี้กันบ้างครับ หมดพอดี นะครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณงานกันนะครับ รัศมีตรงนี้ประมาณสัก 5 เมตรได้นะครับ 5 เมตรได้ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นี่น่าจะมีประมาณ 40 เมตรได้นะครับ ไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับ นู้นตรงนู้นแล้วครับ แล้วก็ นี่เลยครับ ไปจนถึงหน้ารถของผมนะครับ ก็ น่าจะตัดกันมาครึ่งชั่วโมงได้นะครับสำหรับ แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ ก็ประมาณนะครับ เกือบเกือบชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะฮะถ้ามีแบต 2 ก้อนก็ ผมว่าปริมาณการตัดนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เครื่องตัดหญ้าของCGS นะครับ 21 โวลต์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเครื่องตัดหญ้า CGS ของร้าน Patanasin ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ